ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกจะถึงที่หมายต้องเดินเอาเองก็สาวกของพระโคโดมผู้เจริญเมื่อพระโคโดมกล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ทุกๆุกรูปได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งหรือหรือว่าไม่ได้บรรลุพรามผู้หนึ่งทูลถามพระผู้มีพระภาคพรามสาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งบางพวกไม่ได้บรรลุพระโคโดมผู้เจริญอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัยที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่หนทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่พระโคโดมผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ทำไมน้อยพวกที่บรรลุและบางพวกไม่บรรลุพราหมณ์ เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ท่านจงตอบตามควรท่านเป็นผู้ช่ำชองในหนทางไปสู่เมืองราชคฤมิใช่หรือมีบุรุษผู้จะไปเมืองราชคฤเข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่าท่านผู้เจริญข้าพระเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤขอท่านจงชี้บอกทางไปเมืองราชคฤแก่ข้าพระเจ้าเถิดดังนี้ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่ามาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคลึไปได้ครู่หนึ่งจากพบบ้านชื่นอนอนแล้วจากเห็นนิคมชื่นอนอนจากเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรมจากเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรมสะโบกขอรณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคลึดังนี้บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้อย่างนี้ก็ยังถือเอาทางผิดกลับหลังตรงกันข้ามไปส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง ไปถึงเมืองราชคลึได้โดยสวัสดีพรามเอยอะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัยที่เมืองราชคลึก็ยังตั้งอยู่ท่านผู้ชีบอกก็ยังตั้งอยู่แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลงผิดทางส่วนบุรุษอีกผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคลึได้โดยสวัสดีพระโคดมผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพระเจ้าจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นพรามฉันใดก็ฉันนั้นแลที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่แต่สาวกแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพานอันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่งบางพวกไม่ได้บรรลุ รามในเรื่องนี้เราจักทำอย่างไรได้เล่าเพราะเราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น